สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับปอยแล้วก็ชาวชมรม udon x tream แล้วนะคะ วันนี้นะคะสมาชิกของเราค่ะ ก็ได้มาเปิดบูธแมทฮอปกันที่ ud town นะคะซอย2ค่ะ ก็วันนี้สมาชิกของเรา ขนของมากันเยอะมากแมทฮอปมีเสื้อแล้วก็มีบอร์ดมี อะไรของเล่นเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็พวกเรานะคะก็เลยถือโอกาสมาโชว์ roller เบลดกันด้วยเลย ค่ะ ว้าว เมื่อกี้ได้ชมการเล่น roller เบลดไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับเขาคนนี้กันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับเขาคนนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับผมนายธนโชติวณิชยาไพศิษฐ์มีชื่อเล่นว่าบอสตอนนี้อายุ 18 ปี กำลังศึกษาอยู่ ที่โรงเรียนอาชีวศึกษาอุดรธานี ตอนนี้ อยู่ชั้นปวช 2ครับ
ค่ะแล้ว ทำไมวันนี้ได้มาเล่น roller เบลดถึงที่นี่เอ่ย งง ค่ะแล้วเป็นยังไงคะ มีแรงจูงใจอะไรทำไมถึงอยู่ดีได้อยากลุกขึ้นมาเล่น roller เบลด slalom
ก็ไม่มีครับคือเพื่อนชวนตอนแรกครับ
อ่าฮะเรารู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เล่นมีความยากความง่ายยังไง
พอเล่นเราก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ยากครับแต่รู้สึกเหมือนเรามีอิสระคือเราจะทำอะไรก็ได้เรื่องของเรา ครับ
ค่ะแล้วทีนี้ใช้เวลาฝึกฝนนานไหมกว่าจะเล่นได้ดีขนาดนี้
สำหรับผมก็ ไม่นานนะครับถ้าเราเข้าใจหลักการมันแต่สำหรับคนอื่นคือผมไม่รู้
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆหรือเปล่าคะที่เขาเพิ่งหัดเล่น roller เบลดกัน
ก็สำหรับน้องที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ
ค่ะแล้วจะแนะนำน้องๆที่เพิ่งเล่น roller เบลดกันยังไงดีที่จะเล่นแล้ว ให้มีความปลอดภัยกับตัวเอง
ก็สำหรับน้องๆ ทุกคนนะครับส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องการล้มแล้วบาดเจ็บถ้าน้องๆไม่อยากล้มก็ต้องไปฝึกล้มอ่ะคือหัดล้มก่อนถ้าล้มชินแล้วเราก็จะไม่ล้มหรือล้มน้อยลงแม่งก็ถ้าล้มแล้วเราจะเจ็บน้อยก็ตามคำแนะนำเนี่ยครับข้างหลังตามกล่องเลย
ค่ะก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะสำหรับข้อมูลต่างๆของบอสนะคะ ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆหลายคนนะคะ ที่สนใจที่จะเล่น roller เบลดก็หันมาเล่นกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะจบ Okay, are you ready?
Okay.
Okay, I will ask you.
All right.
Okay.
What are you going to ask me?
<laughs> Okay, I will ask you again. What's your name?
My name is Jesse.
Okay, my name is Boy.
On.
I am a young girl, 7 years old.
Yeah.
Yes. What do you do here?
I come from New Zealand
Oh, okay.
and I come to Thailand 1 year now.
1 year.
Oh, beautiful place. What Thailand, wonderful place to live.
Okay, today you seeing the rollerblade slalom. What do you think?
In my country, we do this and we have races. Oh, very good. Good to keep fit, make you healthy.
Okay, I think so.
ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ได้ชมการเล่น rollerblade slalom ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ โอกาสหน้านะคะปอยจะพาไปดูอะไรอีกก็ฝากให้เพื่อนติดตามชมเราด้วยนะคะกับชาว udon x tream ค่ะ ไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ